ช่วงนี้เนี่ยมีหลายสถานที่ครับโดยเฉพาะในภาคเหนือนะครับเพราะว่าอากาศแบบนี้อยากจะเชิญชวนไปหลายที่ครับก็เลยมีหลายที่มาแนะนำนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่จะพาคุณผู้ชมไปรับลมหนาวรวมไปถึงไปชมพันไม้สวยงามนะครับพาคุณผู้ชมไปที่อุทยานราชพฤกษ์ครับ
เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแบบนี้ หลายๆคนคงวางแผนจะไปเที่ยว เพื่อสัมผัสอากาศหนาวเย็นกันแล้ว เช่นจังหวัดเชียงใหม่ก็เตรียมจัดงานต้อนรับนักท่องเที่ยว ภายใต้ชื่องาน ความหลากหลายพันไม้ และวัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้าน ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ โดยความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน มูลนิธิโครงการหลวง และหน่วยงานภาคี เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมความงามของพันไม้นานาชนิดในโครงการหลวงแล้ว ยังพบกับความตระการตาในการแสดงแสงสีของหอคำหลวง ที่ปรับปรุงใหม่ทั้งตัวอาคาร นิทรรศการพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการจำลองศูนย์การเรียนรู้โครงการหลวง นอกจากนี้ใครที่เดินทางไปช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จะได้ร่วมกิจกรรมเคาน์ดาวน์รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายสำหรับงานดังกล่าวนั้นจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ทีมข่าวนิวทีวีจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน
ใครที่กำลังวางแผนกันอยู่นะครับว่าปีนี้จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไหนอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่อุทยานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ครับ